ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำนะครับก็วันนี้ผมจะ แกงผักหวานนะครับใส่ปลาแห้งแล้วก็ใส่ไข่มดแดงนะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็จะมีผักหวานนะครับอันนี้ผมก็เด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเครื่องปรุงนะครับก็จะมีน้ำปลานะครับแล้วก็จะมีผงนัวนะครับแล้วก็กะปินะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ กะปิ1ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมี เกลือนะครับ แล้วก็ไข่มดแดงครับ นี่ครับถ้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีใบแมงลักนะครับอันนี้ผมก็เด็ดไว้แล้วนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าแล้วก็พริกของเรานะครับก็จะมีตะไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงนะครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะครับก็ปลาแห้งนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันก่อนนะครับผมก็จะใส่ ตะไคร้นะครับลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ พริกก็ตามความชอบเราเลยนะครับถ้าเราชอบทานเผ็ดเราก็ใส่ตามเราชอบเลยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ พอเวลาเราตำจะได้แหลกดีๆนะครับเราก็มาโขลกเลยครับ รสชาติความเผ็ดก็ตามความชอบเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโขลกให้แหลกก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมตำพริกแหลกประมาณนี้แล้วนะครับผมก็จะใส่กระเทียมนะครับลงไปแล้วก็โขลกให้เข้ากันเลยครับโขลกให้แหลกเลย โขลกให้เขาละเอียดเลยครับ ก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมๆแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ เนื้อปลาแห้งนะครับผมจะเอาเป็นส่วนที่แข็งนะครับผมจะเอามาตำนะครับส่วนเนื้อแล้วผมจะเอาไป ใส่เวลาตอนที่เราไปแกงนะครับก็เราจะตำให้ละเอียดเลยนะครับก็เพื่อที่จะ ได้เข้มข้นนะครับน้ำแกงของเรานะครับ เดี๋ยวเราตำให้ละเอียดเลยครับ ก็ทุกคนครับผมก็ตำเนื้อปลาของเราแหลกแล้วนะครับเนื้อปลาของเราก็จะทานได้ทั้งตัวนะครับแม้ว่าจะกระดูกนะครับเราก็จะตำมาแหลกนะครับเพราะว่าเขาจะกรอบอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่หอมแดงลงไปนะครับ โขลกเลย ก็ น้ำแกงของเรานะครับก็จะเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเอาเนื้อปลาลงไปตำด้วยนะครับ ก็ทุกคนครับเราก็ตำหอมแหลกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นกะปินะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับเราก็โขลกให้เขาเข้ากันเลยครับ โขลกให้เขาละเอียดเข้ากันเลย ก็ พริกแกงที่เราตำเองเนี่ยก็จะมีความแซ่บแล้วก็มีความหอมนะครับ เราก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็พร้อมแกงนะครับเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยครับ ก็ทุกคนครับผมก็ตั้งน้ำแล้วนะครับน้ำเราก็เดือดดีแล้วนะครับเราหลังจากนั้นนะครับเราก็นำพริกแกงนะครับที่เราโขลกไว้นะครับลงไปใส่เลยครับ ลงไปใส่เลย ความนัวความเข้มข้นไม่ต้องพูดถึงนะครับเข้มข้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเราตำเองนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมใส่ เครื่องแกงที่ผมโขลกไว้แล้วนะครับผมก็จะใส่เนื้อปลาแห้งนะครับที่ผมแยกไว้นะครับลงไปเลยนะครับ ลงไปเลย ใส่ไปต้มเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับพอน้ำเราเดือดแล้วนะครับปลาเราก็ สุกดีแล้วนะครับปลาแห้งเรานะครับผมก็จะใส่ ผักหวานนะครับลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวมันก็ยุบนะครับผักหวานเรานะครับเราใส่ลงไปเลยครับ ก็ทุกคนครับพอผักหวานเราเริ่มสุกแล้วนะครับผมก็จะใส่ ผงนัวนะครับลงไปสักปลายช้อนนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ น้ำปลาร้านะครับ ลงไปนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะใส่เลยนะครับเพิ่มความนัวนะครับผมจะใส่3ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปก่อนเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับลงไป แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับคนให้เข้ากันเลย ผักหวานเราก็สุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติกันนะครับเดี๋ยวเราให้เขาเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคแล้วครับทุกคนรสชาติก็นัวได้ที่แล้วนะครับก็จะ เพราะว่าพริกแกงเราตำเองนะครับกับใส่ปลาแห้งลงไปนะครับก็จะเพิ่มความนัวนะครับให้เครื่องแกงของเรานะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ นี่เลยครับ ไข่มดแดงลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ ใบแมงลักนะครับลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความหอมหน่อยนะครับใส่ลงไปเลยครับ ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ รับรองสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับลองทำตามได้เลยนะครับ ก็โอเคแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ตักใส่ลงไปเลยครับ ก็ทุกคนครับผมก็จะใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับแกงผักหวานนะครับใส่ปลาย่างกับไข่มดแดงนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับก็รับรองนะครับสูตรนี้แซ่บแน่นอนนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ